มือหนึ่ง ภารกิจนี้คือการเปลี่ยนลูกถ้วยแบบไม่ดับกระแสไฟฟ้าครับขณะปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ต้องใช้คทาและสวมชุดตัวนำไฟฟ้าเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าดูด ส่วนวิธีการทำงานนั้นก็ต้องถอดลูกถ้วยเก่าออกแล้วเปลี่ยนลูกถ้วยแถวใหม่เข้าไปแทนที่ งานนี้หนักจริงๆนะครับ เพราะลูกถ้วยแต่ละแถวนั้นมีน้ำหนักมากกว่าถึง100 กิโลเลยทีเดียว
วันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
ยังเลยใครบอกเสร็จเราจะซ่อมสาย โดยการทำอลอด
แล้วจะลงไปยังไงครับ
นี่ผมเตรียมตัวลงแล้วเนี่ย
ปฏิบัติการนี้เขาเรียกว่าการซ่อมสายไฟพี่ฮอตและทีมงานจะต้องไต่ไปตามลูกถ้วย โดยมีเพียง2มือ2เท้าและเชือกเส้นเล็กๆที่เป็นเพียงอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยที่พี่เขาฝากชีวิตเอาไว้เท่านั้นครับ
เฮ้ย เฮ้ย พี่ฮอตพี่ฮอต พี่ฮอต พี่ฮอต พี่ฮอต
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับพี่ฮอตยังต้องเดินไต่ไปตามสายไฟฟ้าเส้นเล็กๆที่เชื่อมต่อระหว่างเสาเข้าด้วยกันเพื่อไปซ่อมสายไฟครับ เป็นการทำงานที่ทั้งยากและทั้งเสียวจริงๆครับ คุณผู้ชมลองมองลงไปที่พื้นสิครับ แค่เห็นก็ขาสั่นแล้ว พี่ครับพี่ตอนทำงานใช้เวลานานสักแค่ไหนครับ
การทำงานบนเสานี่เรากำหนดเวลาไม่ได้นะครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับผมขึ้น6 โมงเช้า ของวันนี้แล้วผมไปลง7 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
อ้าวพี่ครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดหิวข้าวหิวปลาหรือเกิดปวดหนักปวดเบาขึ้นมาจะทำยังไงกันล่ะครับเนี่ย
ถ่ายหนักนี่
ไม่ได้
จะเป็นรุ่นพี่นะที่เขา ขึ้นต้นแม่น้ำข้าวเจ้าพระยาเหมือนของผมอะแล้วเขาบอกว่าหมวกร่วงทุกคนก็วิ่งไปเก็บหมวกแต่ในได้เขาถ่ายใส่หมวกมา <laughs> ก็มันผ่านไปแล้วแต่ช่วงหลังมันนี่มีแต่ถ่ายเบากันคือลงมากับขาเสาอะ
นอกจากจะขึ้นไปฉี่จากความสูง 60 เมตรแล้ว พวกพี่ๆเขายังเอาข้าวขึ้นไปกินยอดเสาอีกด้วย แม่มีสักกี่คนครับที่มีโอกาสได้พบกับประสบการณ์สุดยอดอย่างนี้ นั่งกินข้าวบนยอดเสาไฟฟ้าแรงสูง ข้าน้อยขอคารวะในความเซียนของท่านพี่
ภูมิใจมากเลยกับอาชีพนี้ ที่เรามอบให้กับพี่น้องประชาชน ที่เราจะต้องปกป้องรักษาไฟฟ้าให้จ่ายได้ 24 ชั่วโมง
นี่แหละครับผู้อยู่เบื้องหลังกระแสไฟที่เราใช้กัน ฮอตมนุษย์ไฟฟ้า 500,000 โวลต์โวลต์โวลต์ กระบี่มือหนึ่ง